สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับท่าช้างคล้องตำบลท่าช้างคล้องนะครับบุญบั้งไฟนะครับประเพณีของชาวตำบลท่าช้างคล้องครับบั้งไฟล้านครับ1,116,000ครับผม
โอเคค่ะ
ครับ
จากว่าเจ้าไปอยู่ไสแห่บังไฟด้วยกันที่ก่อนไอยังหัก นี่นะครับกับงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลท่าช้างคล้องของเรานะครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับผมนายกของเรานะครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผอ.ครับผม
ครับผม
อันนี้ท่านนายอำเภอครับผมนี่อันนี้ท่านกำนันครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อ
อันนี้ท่านประธาน
ท่านประธานนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านรองนะครับ
นี่นะครับเห็นไหมครับความร่วมมือร่วมใจของตำบลท่าช้างคล้องเรายิ่งใหญ่มากๆเลยครับผม
ยาวนานนะครับ
ค่ะก็สำหรับนางรำนะคะ เดินทางมาจากทั้ง 14 หมู่บ้านในเขตตำบลท่าช้างคลองนะคะ ก็คือทุกหมู่ไม่ว่าจะเป็นผู้นำนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ คณะอสมค่ะ ก็ต่างก็ให้ความร่วมมือนะคะ ในการจัดประเพณีบุญบั้งไฟล้านในปีนี้นะคะ หัวหน้ากล้า
ถือว่าท่านนะครับให้ความสนใจและมีส่วนร่วมในกิจกรรมประเพณีอันดีงามของเทศบาลตำบลท่าช้างของเรานะครับเนาะนะครับ
ก็ถือว่าเราห่างหายไปนานนะคะ
ปีละครั้ง ครับผมปีละครั้ง
ก็น่าจะประมาณ 9 ปีได้ไหมคะ ที่เราไม่ได้จัดเนี่ยประเพณีนี้นะคะ
ครับประมาณนั้นนะครับ ห่างเหินมานานนะครับ
ค่ะก็น่าจะตั้งแต่ปี 2556 เมตรค่ะขออนุญาตนะคะต้อนรับ
ท่านประจักษ์
นี่นะครับ
นางงาม บนรถได้แล้วเรียกว่านางงามนะคะ
ทั้งหมดกี่ท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทั้งหมด 6 สาวงามนะคะ
มีใครบ้างน้องอ้อมนะครับ
ท่านแรกนะคะนางสาวมานิตาสีจูมค่ะ
จ้า
บอกมือหน่อยมานิตาสีจูม
อยู่ไหมครับสาวน้อยครับลูกหลานนะครับ
โอ้เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ
อยู่หมู่บ้านอะไรน้องอ้อม
วิสาแก้วกัญญาค่ะ
นี่ อันนี้ทีมดูแล Security นะครับผมนี
โบกมือแล้วโบกมือแล้วนะคะ นาง่สาวพรไพริน
ของตำบลท่าช้างคลองของเราเนาะ
เกินไพบูลย์ค่ะเป็นไงลูก
ครับ
อากาศข้างบน ร้อนเนาะ
ลูกหลานนพนาวเนาะนะครับ
และคนสุดท้ายนะคะ นางสาวชาลิสาอึพะสารค่ะ
ครับผม
บายบายให้หน่อยบายบายให้หน่อย
ต่อเลยนะครับ น้องนัทถ่ายออกทีวีตู้เย็นพัดลมด้วยนะน้องนัทนะอย่าลืมช่องเกตนะครับ ดูนะครับไอ้อย่างยุโสน้องเจ้ยน้องเจ้ยอยู่มา โอ้อาดุยอาดุยน้องเจ้ย เพลงที่3ต่อเลยนะครับ นางรำเหนื่อยไหมไม่เหนื่อย
โอ้ย
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนางรำทุกท่านค่ะ เอาอีกบ่
ดูนะครับ
เอาอีกสิ
ของแซ่บอีสาน
เอาอีกจักรอบก็ได้ตัว
นานๆทีนะครับปีละหนปีละครั้ง โอ้ยอาหุยอาหุยเอายังไงกันดมเนาะ
นี่คือดังดีเลยค่ะ
อันนี้เป็นแบบนั้นนี้ว่าอันนี้มัน
เอามวนน้ำกันค่ะพี่น้องมวนน้ำกันผู้ใดประสงค์อยากกลับก็กลับค่ะผู้ใดว่าประสงค์สิกลับก็เต้นอยู่นี่
ครับขอให้ทุกท่านจะมีความสุขนะครับ
งามเลยค่ะ
มาเที่ยวตำบลผมนะครับ สนุกครับ
นานๆทีปีหนนะครับ
ตำบลอะไรครับ
ตำบลท่าช้างคล้องครับ
โอเค
อันไม่เรียกทั้งนั้นก็เป็นแต่ย่านเลยค่ะ มื่อนี้นาย อะไรเงียบพลังค่ะ
คุณแม่กำนันถืออะไรเนาะครับที่ก้อนปะครับ
เฮ้ยจะเป็นขบวน
อดีตพ่อผู้ซอยแม่ ดูกันนะครับการรำนะครับ
เฮ้ย
มากครับสวยงามมากนะครับ
รับยาที่ช่อง7นะคะรับยาที่ช่อง7ค่ะ เอาโดดรับแบบได้ล่ะ เอาคุณพ่อมาโดดรับได้ดิ
ภาพนี้เราจะบันทึกนะครับไว้นะครับตลอดไปนะครับ
อีกสักหน่อยเนาะนางรำเนาะเมื่อยแล้ว ขอเพลงมวนๆเลยค่ะตอนนี้
เขาก็โดนดอกอันนั้นนะ
ขอแบบหมอลำซิ่งนะคะนั่งลำเมื่อยแล้ว